หลายคนไม่รู้ อีกอาชีพเบลล่า นอกจากเป็นดารายังเป็นผู้บริหารระดับสูง พาส่องอีกอาชีพของเบลล่า ราณี นางเอกสาวชั้นแนวหน้าของไทย ที่หลายคนไม่รู้ว่านอกจากเบลล่าจะเป็นนักแสดงแล้วยังนั่งแท่นกรรมการบริษัทกำไรไม่ธรรมดา ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์พบว่าเบลล่า ราณี มีรายชื่อนั่งเป็นกรรมการบริษัทสื่อบริษัท โบแอล 40 จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2557 โดยเบลล่า ราณี แคมเปน เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจตัวแทนให้บริการสื่อโฆษณาการบันเทิง ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลัง ปี 2560 รายได้ 10,481,653.71 สตางค์ กำไร 868,978.50 สตางค์ ปี 2561 รายได้ 29,485,921.64 สตางค์ กำไร 6,827,846.74 สตางค์ ปี 2562 รายได้ 27,586,479.65 สตางค์ กำไร 6,835,441.39 สตางค์ ปี 2563 รายได้ 41,208,314.92 สตางค์ กำไร 15,638,114.67 สตางค์ ปี 2564 รายได้ 28,478,437.81 สตางค์ กำไร 6,189,330.61 สตางค์